ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
สวัสดีครับพี่น้องคนไทยครับผมทนายอั๋นบุรีรัมย์วันนี้ต้องการมาสื่อสารกัน ก็คงเป็นที่เป็นข่าวกันคงทราบกันดีนะครับว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไปยื่นหนังสือต่อกกต.นะครับเห็นถึงความไม่โปร่งใสความไม่ชอบธรรมเป็นเรื่องที่สกปรกในการเลือกตั้งสวนะครับพอผมทำข่าวนี้ออกไป ก็ปรากฏว่าพี่น้องทั่วประเทศไทยติดต่อมานะครับในหลายอำเภอในหลายจังหวัดพบว่านะครับบ้างก็บอกว่าตัวเองมีข้อมูลนะครับอยากจะมาร่วมด้วยช่วยกัน บ้างก็บอกว่านะครับตัวเองรู้เห็น มีหลักฐานบางส่วนหรือมีข้อพิรุธนะครับมีข้อที่จะเป็นข้อเคลือบแคลงสงสัยจะนำมาสู่ ในการที่จะมาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับที่จะ ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับมันบริสุทธิ์ยุติธรรมผมประกาศอย่างนี้นะครับว่าพี่น้องคนไทย นะครับ ใครที่มีข้อมูลไม่ว่าคุณจะเป็นผู้สมัครสวเองนะครับหรือคุณเป็นคนที่รู้เห็นมีพยานหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมาร่วมกันกับผมนะครับติดต่อผมมาทางช่องทาง inbox เข้ามานะครับ มาร่วมไม้ร่วมมือกันสิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือว่าคนไทยทั่วประเทศ อย่างน้อยจังหวัดละ1คนเนี่ยนะครับ เอาข้อมูลหลักฐานความไม่โปร่งใสความสกปรกของการเลือกตั้งสวครั้งนี้ เรานัดหมายกันรวมตัวกันก่อนวันที่9ครับไปที่กกต.ก่อนที่เขาจะมีการโหวตเพื่อให้กกต.ตรวจสอบครับ เราปล่อยผ่าน การเลือกตั้งที่มันสกปรกแบบนี้เปรียบเสมือนกับรถนะครับขบวนเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เป็นรถขบวนสีขาวเสียอย่างเดียวมันมีสีดำสีเทาเจือปนเจือสมไปอยู่ด้วย นะครับบางคนเข้าใจผมผิดว่า หากว่า พวกเราทั้งหมดร่วมมือกันทำนะครับสำเร็จกกต.ชะงักยับยั้งไม่ให้มีการเลือกตั้งสวครั้งนี้และไอ้พวก250คนก่อนนั้นมันจะอยู่ยาวอยู่ต่อ มันได้ผลประโยชน์ผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าไอ้ตัวสว250คนไอ้ดั้งเดิมเนี่ยผมก็เหม็นขี้หน้ามันเต็มแก่อยู่แล้วผมก็เบื่อมันเหมือนกันนะครับหลายคนรู้ว่าผมต่อสู้กับพวกมันมาโดยตลอด นะครับไม่ได้หมายความว่า จะไม่ให้มีการเลือกตั้งสวครับสิ่งที่ผมต้องการผมเรียนไว้ว่าผมต้องการเตะหรือถีบไอ้พวก รถคันสีเทา สีดำออกไปอยากให้ขบวนสวเนี่ยนะครับมันมีแต่สีขาวเข้าไปยังวุฒิสภา นี่คือเป้าหมายวัตถุประสงค์หลักของผมครับดังนั้นขอเชิญชวนพี่น้องคนไทย มาร่วมมือกับผม นะครับ inbox เข้ามาใครมีข้อมูล นะครับใครต้องการที่จะไปประกาศเอาหลักฐานไปกองตรงหน้ากกต.กลาง เดี๋ยวเรานัดหมายวันอีกทีนึง นะครับเชิญชวนพี่น้องคนไทยทั่วประเทศมาร่วมมือกันทำให้การเลือกตั้งสวครั้งนี้มันบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดครับ